นอกจากนี้นะคะทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเขาเตรียมจัดทำโรดแมปการพัฒนาระบบรางด้วย เพื่อที่จะเสนอคสช.ให้มีการพิจารณานะคะ เรื่องของงบการเดินหน้าลงทุนในโครงการเร่งด่วนค่ะ เรียกว่า 5 เส้นทางหลักด้วยกัน เป็นมูลค่า 120,000 ล้านบาท การลงทุนครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นการเพิ่มศักยภาพ รวมถึงขีดความสามารถของประเทศไทยในการแข่งขันด้วย ไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
การทบทวนโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานวงเงิน 2 ล้านล้านบาทของคณะรักษาความสงบแห่งชาติโดยเน้นโครงการเร่งด่วนสำคัญและหนึ่งในการเดินหน้าการลงทุนคือการพัฒนาระบบรถไฟรางคู่ซึ่งหลายเส้นทางอยู่ระหว่างการพัฒนาอยู่แล้ว โดยการสร้างรถไฟรางคู่จะเป็นการก่อสร้างคู่ขนานไปกับแนวรถไฟเดิมซึ่งช่วยแก้ปัญหาการรอหลีกและยังทำให้รถไฟสามารถเดินรถด้วยความเร็วสูงได้ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วยเพิ่มความสะดวกในการเดินทางและขนส่งสินค้าลดปัญหาความล่าช้าช่วยลดอุบัติเหตุที่เกิดจากรถไฟโดยการก่อสร้างรั้วกั้นตลอดเส้นทางด้วยโดยผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยยอมรับว่าเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ที่จะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับประเทศอย่างมหาศาลจึงเตรียมเสนอแผนโรดแมปการพัฒนาระบบรางใน 11 เส้นทางเป็นแผนการลงทุนระยะสั้นใน 5 เส้นทางหลักมีมูลค่าการลงทุนกว่า 120,000 ล้านบาทซึ่งรวมการปรับปรุงการก่อสร้างรถไฟสายสีแดงซึ่งยังติดขัดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมขณะที่อีก 6 เส้นทางมีวงเงินลงทุนรวม 140,000 ล้านบาทจะจัดสรรจากงบประมาณปี 2558
เราก็มีการสรุปเรื่องนะครับที่เราเห็นเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนนะฮะให้ท่านนะครับที่ต้องรับการแก้ไขนะครับเรื่องของสัญญาสายสีแดงนะครับเรื่องของสภาพคล่อง ส่วนเรื่องของระยะกลางเนี่ยนะครับเราก็มองว่าเนื่องจากประเทศไทยเนี่ยนะครับมีความจำเป็นต้องเร่งพัฒนาเรื่องของระบบราง เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับที่ทุกคนนะฮะประเทศสมาชิกทุกคนก็คาดหวังว่าประเทศไทยเนี่ย จะมีการพัฒนาและมีการปรับปรุงระบบรางนะครับเพื่อจะใช้ในการขนส่ง อย่าลืมว่าในภาพของอาเซียนเนี่ยเราถือเป็นหนึ่งเดียวนะครับการลดต้นทุนของทุกคนก็คือการลดต้นทุนของภาพรวมนะฮะ
นอกจากนี้ยังเห็นว่าการรถไฟที่ก่อตั้งมายาวนานถึงเวลาที่ต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาในหลายด้านทั้งระบบและสัญญาณรวมถึงรูปแบบการเดินรถเป็นแบบใช้ไฟฟ้าแทนการใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบเก่าเพื่อให้มีความทันสมัยควบคู่ไปกับการเปลี่ยนแปลงของโลกให้มากขึ้นอย่างไรก็ตามการพัฒนาระบบรางถือเป็นความจำเป็นต่อการพัฒนาขีดความสามารถทางการแข่งขันของไทยและการเชื่อมโยงไปสู่ภูมิภาคแม้ในหลายประเทศจะมีการพัฒนาที่ล้ำหน้าไทยไปมากแล้วก็ตามดังนั้นหากเร่งลดปัญหาอุปสรรคและเดินหน้าการลงทุนได้โดยเร็วจะเป็นโอกาสให้ไทยได้กลับมาเป็นศูนย์กลางการขนส่งของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้อีกครั้ง